สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยกับครูจีมวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องไม้ยมกค่ะเด็กๆ ไม้ยมกคุณครูเชื่อว่าในทุกๆการเขียนหรือทุกๆการอ่านเด็กๆน่าจะเจอไม้ยมกอยู่เป็นประจำ และครูเชื่อว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ไม่ยากเลยสำหรับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เครื่องหมายนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายไม้ยมก ซึ่งถ้าเด็กๆเจอเครื่องหมายเหล่านี้ในข้อความเด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ อ่านแบบซ้ำๆกันใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูความหมายของไม้ยมกกันนะคะ ไม้ยมกนี่นะคะ เราใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยค เพื่อให้อ่านซ้ำคำวลีหรือประโยคนั้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ไม้ยมกนะคะ เราใช้ซ้ำอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ใช้ซ้ำคำค่ะ เช่น เล็กๆ น้อยๆ นะคะ สอง ใช้ซ้ำกลุ่มคำหรือวลีนั่นเอง เช่น คนหนึ่งคนหนึ่ง เราจะไม่อ่านคนหนึ่งหนึ่งนะคะ คนหนึ่งคนหนึ่งค่ะ สาม ใช้ซ้ำประโยค อย่างเช่น ไฟไหม้ ไฟไหม้ เราจะไม่อ่านว่าไฟไม่ไหม้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างของคำที่ใช้ไม้ยมกกันค่ะเด็กๆ ต่างๆ อ่านว่า ต่างๆ น้องๆ อ่านว่า น้องๆ แต่ละวัน แต่ละวัน อ่านว่า แต่ละวัน แต่ละวัน รถมาแล้ว รถมาแล้ว อ่านว่า รถมาแล้ว รถมาแล้ว ต่างๆ อ่านว่า ต่างๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูข้อควรรู้ของไม้ยมกกันค่ะเด็กๆ ไม้ยมกนะคะ ให้เขียนเว้นวรรคทั้งด้านหน้าและด้านหลังของไม้ยมกค่ะ และข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะคำว่านานาเราจะไม่ใช้ไม้ยมกซ้ำนะคะ เพราะคำว่านานาในตัวของคำนั้น เขาเขียนแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปใช้ไม้ยมกซ้ำของเขาได้นะคะ เด็กๆมาดูภาพภาพนี้นะคะ การเว้นวรรคของไม้ยมก เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูได้บอกเด็กๆไปว่า หลักการเขียนไม้ยมกนั้นนะคะ เราจะต้องเว้นวรรคทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวไม้ยมก และอย่างที่สองก็คือคำว่านานาไม่สามารถใช้ไม้ยมกซ้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อความที่ถูกต้องที่สุดในการเขียนไม้ยมกก็คือข้อความที่หนึ่งต่างๆนานาแบบที่หนึ่งนะคะ จึงเป็นข้อความที่ถูกต้อง เป็นยังไงคะเด็กๆ เรื่องไม้ยมกในวันนี้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเรียนจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็คงจะต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ